ำศัพท์บทที่หกทานเบมัสกินดื่มซัสสูมมิัสดู きます。ファン読みます。あんかきます。へんかいます。とります。 ถ่ายรูปชิมสทํา <ำ S 2> เล่นไอมาสพบเจอข้าวอาหารข้าวอาหารเช้า อาหารกลางวันอาหารเย็นパンงขนมปังไข่ไข่นือ ねぅ。魚。ラ野菜。パ <ク S 1> 果物。ポラマ水。<水 S 1> お茶、チャ紅茶、チャファラン。牛乳、飲む。ジュース、ナンポラマイ。ビール、 เบียร์โอซาเกะเหล้าทถั่โกบุหรีเถกามิจดหมายเรปออร์ตรายงาน 写真、ローパーイ。ビデオ、ウィディオ。店、ランカー。庭、そ宿題。 การบ้านเทนนิสเทนนิสซักะฟุตบอลโอฮานามิชมดอกซากุระนี่อะไร 一緒に。ちょっと。ない。いつも。ペンラム。ときき。バンクラン。それから。 หลังจากนัええ้นเอใช่จรいいิงเข้าใจแล้วですかอะไรครับ